ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วยบักขามส้มบ้านขามหนองกี่ ยินดีต้อนรับนะครับ สู่ผู้สู่คนสำหรับผู้ที่มีดนตรีในหัวใจบ่จำกัดวัยและอายุครับ สบายดีพี่น้องทั้งสปปลาวนำครับ Good morning everybody. Right now we are in the uh, rice field. Now I have to grow I have already grow the watermelon, and then right now I take care them for the first growing because it's uh, still younger and uh, very small and look like a baby. And then I would like to make a little bit cold for them. I have the rice straw like that to lay over the uh, news the new ones like that, because it's uh, quite young. It's not too good to stay under the uh, one hundred percent sunshine. And then how I put them, I do like that and keep them a little bit fresh, not too dry. ครับก็บอกเพิ่นว่าเอาเฟียงปกไว้จังซี่ครับ เพราะว่ามันอ่อน มันแทงดินมาเมื่อคืนนี่ครับผม จังซี่แหละครับ นี่เฮาเพราะว่ามันเป็นบักแตงโมที่เฮาปลูกลงดินครับเฮาบ่ได้เพาะก่อนแล้วจึงเอามาอันปลูก อันนี้คือการแทงดินลง อันนี้คือการอันอันปลูกกับดินเลยครับให้มันแทงดินขึ้นมาบัดนี้พอมันแทงดินขึ้นมานะครับ บางโตมันก็แทงยามมื้อคืนนะครับ มันก็สิเขียวขจีจังซี่ครับผม แต่ว่าโตใดที่แทงดินมาตอนเช้าๆนะครับ มันก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนจังซี่แหละครับ นี่นะครับ เอาสวัสดีท่านผู้ชมบักละสวัสดีท่านผู้ชมแล้วโอ้ยมันสิเหยียบแตงโมพ่อน่ะนะถอยมาถอยมาบักละถอยมาครับแนะอย่ามันเลียโทรศัพท์พ่อถอยมานี่ครับ มันเข้ามาเด้อขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบักลาน้อยนี่ผมไปใส่มันก็ตาม มันเหยียบแตงโมพ่อถอยออกมานี่ครับ มีหยังก็สิช่วยเฮ็ดนะครับ นี่คืออันบักโมเดี๋ยวสิให้เบิ่งครับว่า การปกไว้ละคันมันเป็นสีเขียวจังซี่เด้อพี่น้องคันเป็นสีเขียวจังซี่ มันสามารถสู้แดดได้ครับคันมันขึ้นสีนวลจังซี่ อันนี้ก็สิบสามสิบสี่มื้อแล้วครับ ตัวนี้ อันต้นนี้นะครับ อันตัวใดที่มันเกิดรุ่นนะครับ คือยังมันฝ่ามันแทงดินเนี่ยจังซี่ครับนี่มันแทงดินขึ้นมาเมื่อคืนนี่ครับผม นี่ตัวนี้แทงดินขึ้นมาเมื่อคืนก็ต้องหาเฟียงมาปก ปกให้มันอัน บ่ถึกแดดอัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็ต้องปกไว้จังซี่ครับ ปกก็บ่ต้องปกหนาครับปกบางๆนี่ครับปกบางๆจังซี่ ต่อไปก็ให้น้ำนะครับนี่คือสายยาง ที่ผมให้น้ำนะครับมื้อนี้ นี่ครับ พูนแปลงทั้งพูนครับผม สายยางทั้งพูน นะครับแปลงทั้งพูน อ่าอ่าอ่าเอาแล้วผู้ซอยเอาแล้วผู้ซอย ครับผม นี่ครับพี่น้องให้เบิ่งเต็มๆเลยว่าการ ผู้ใดสิปลูกแตงโมนะครับปลูกลงดินโดยตรง ก็แนะนำได้ครับแต่ว่าต้องเอาใจใส่นะครับเอาใจใส่พอสมควร คันมันงอกขึ้นมาจังซี่แล้วคันมันเขียวจังซี่แล้วมันสู้แดดได้ครับ คันมันเป็นเหลืองๆจังซี่นี่ อันนี้ของตะแท่งดินมาเมื่อคืนนี่ครับนี่ นี่ของตะแท่งดินมาเมื่อคืน อันนี้ยังสู้แดดบ่ได้ครับก็สิต้องหาแนวปก นะครับหาแนวมาอันคุ้มมันไว้นะครับเดี๋ยวหาเฟียงก่อนพี่น้อง เฟียงบ่อึดดอกครับ มันเป็นไฮนะ นี่ครับมีสูบแปลงครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ นี่ก็ปกไว้คือกันครับ นี่ครับเสียผมเสียเฟียงนี่ไปปกครับ เอาน้อยๆไม่ต้องเอาหลายครับ นี่ครับ พี่น้อง ไปปกตัวที่มันแทงดินขึ้นมาเมื่อคืนนี่ครับ นี่จังสี่ จังสี่ยังบ่สลัดเม็ดเลยครับเนี่ย ยังบ่สลัดเม็ดแต่ว่าเขียวจังสี่สู้แดดได้ครับ ครับนี่นี่นี่ นี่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 แทงดินขึ้นมาเมื่อคืนนี่ครับผม นี่ก็สิปกไว้ครับบ่เพื่อบ่ให้มันถึกแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ ในแถวหนึ่งมันสิขึ้นบ่พร้อมกันดอกพี่น้อง แล้วแต่ว่าอันผู้ใดสิ ได้รับความชุ่มชื้นก้อนหนาหลังนะครับ นี่ครับอันนี้ก็แท่งดิน ขึ้นมาเมื่อคืนคือกันครับนี่ นี่ครับนี่ แท่งดินขึ้นมาอันนี้ก็ของจะเริ่มแท่งนี่นี่นี่พี่น้องเห็นว่านี่ นี่ อ๋อเจาะนี่ครับนี่ เห็นไหมครับนี่ นี่เหลืองๆนี่ ทองได้แท่งดินขึ้นมาครับ นี่ครับนี่ก็ต้อง ขยันเบิ้งครับปลูกลงดินกันจังซี่แหละครับต้องขยันย่างเบิ้ง นะครับต้องมัน บ่มันบักแตงโมบ่บ่บ่เกิดขึ้นครับ กันผู้ใดเฮ็ดนะครับเอาใจใส่เฮ็ด ประสบผลสำเร็จแน่นอนครับ นี่แท่งดินมาก็สิปกไว้จังซี่ครับ เพื่อบ่ให้มัน อัน เงาแดดครับผม นี่ให้เบิ่งครับที่ปกแดดไว้ สู้แดดได้ก็สิขึ้นเขียวจังซี่แหละครับ คุณครับผม แล่นเล่นนำไร่นำทุ่งนำนาบักหลาน้อยก็ได้ อย่าเข้าไปมันเหยียบบักโม่พ่อห้วยโอ้ ออกมา ออกมาบักหลาออกมาเร็วมันเหยียบบักโม่พ่อมา ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับคือเก่า อี พี นี่ก็เป็น อี พี แปดครับผม เป็นการแนะนำนะครับ วิธีการ เอาชนะโควิดในช่วงโควิดครับผม อย่าเข้าไป มันเหยียบบักโม่พ่อออกมา ออกมาบักลาออกมามันเหยียบบักโม่พ่ออุ้ยไตไปน้ำสายยาง หนูก็ได้ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ กดติดตามอย่าลืมครับผม